สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับพ่อบ้านจากเพจ Anywherewithyou นะฮะ วันนี้เรามี item มา Unbox จริงๆ พ่อบ้านไม่คิดว่าจะได้ใช้ item ตัวนี้อีก ปรากฏว่าพอเราเห็นมันเปิดตัวปุ๊บ จริงๆคือวันวางขายก็คือวันนี้วันแรกนะครับ แล้วก็รีบทำคลิปมาให้เลย ซึ่ง item ตัวนั้นก็คือ DJI RS สาม mini นั่นเองนะครับออบอกเลยว่าไม่ใช่ sponsor product อันนี้จ่ายเงินซื้อเองนะครับ แต่ก็ขอบคุณร้านเทพ gadget นะครับ พี่เบสที่สั่งเมื่อไหร่ก็ได้ของทันทีส่งไว มา unbox กันเลยครับ สดๆ ถามว่าพ่อบ้านเนี่ยเคยใช้ gimbal มา สองสาม ตัว สุดท้ายจบที่ขายทิ้งหมด เพราะว่า บอกเลยว่าเออมันแบกไม่ไหวอะด้วยโจทย์ด้วยข้อจำกัดหลายอย่าง เวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ใช้กล้องหลักคนเดียว น้ำหนักเบาสุดของ gimbal ที่พ่อบ้านรู้มันก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโล ซึ่งมันหนักพอควรแล้วยิ่งเมาส์กล้องเข้าไปกล้องส่วนใหญ่น้ำหนักเฉลี่ยก็จะประมาณกิโลนึงแต่เจ้าเนี่ยเปิดตัวมาด้วยน้ำหนักที่เท่าไหร่รู้ไหมเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กรัม เขียนเขียนไว้ตรงนี้เลยนี่ชัดเจน ไหนดูซินี่ก็คือพร้อมกันเลยนะ โอ้ กระทัดรัดมาก เฮ้ย เบามาก แล้วสเปคก็คือมันรับน้ำหนักเมาส์ได้ถึง สอง กิโลอะซึ่งเอาเลยสัมผัสแรก เบามากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็ให้มาแบบครบครัน ตรงนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี แล้วก็มีแกนควบคุมเหมือนรุ่นปกติทุกอย่างนั้นในกล่องให้อะไรมาบ้างก็ก็มีเมาส์มีสายเชื่อมเคเบิลต่างๆ แกะกล่องอุปกรณ์เสริมก็จะมีตัว extension rod แบบนี้เอาไว้ประกบเสริมเข้าไป แล้วก็เป็นขาตั้งเป็น tripod ได้ด้วย ถือเพื่อถือสองมือให้กระชับก็ได้ ที่ชอบอีกอย่างก็คือเมาส์อันนี้มันมีสกรูมาให้สองแบบ แบบนึงเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีตัวจับเพื่อที่จะแบบหมุนมันได้กับอีกแบบนึงก็คือแบบทั่วๆไปที่ใช้เหรียญเป็นตัวหมุนนะครับ ระบบ safety ต่างๆก็ตามมาตรฐาน DJI นะครับ ให้มาครบอยู่แล้ว ตรงนี้ ใส่เข้าไปแบบนี้ กด ทึบถ้าไม่กดมันก็จะเป็น safety ของตัวเอง เดี๋ยวลองเมาส์ให้ดูเลยว่า เฮ้ยออกมาแล้วมันเอาอยู่ไหม โอเค นี่นะครับ เอ เจ็ด เอส Mark สาม กับ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ พอลองใช้ดูอ่ะคือชอบมาก ตรงไหนที่มันเป็นตัวล็อกแกนนะครับ ตัวล็อกมันจะเป็นแบบนี้ก็คือตัวปลดแกน แต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นลักษณะของ adjustment เพื่อ balance อ่ะจะเป็นก้าน อันนี้ทำให้เราสับสนน้อยลงละกัน อ่ะ ทีนี้ปลดล็อกทุกแกนเรียบร้อยนะครับ เวลาใช้งานจริงก็จะต้องมา adjust มัน อ่ะ เรียบร้อย อันนี้คือคร่าวๆก่อนเนาะ ก็จะให้ดูว่า เฮ้ย อันนี้คือยัง balance ไม่ดีนะครับ คือรีบทำคลิปอะ <laughs> แต่ว่าที่เหลือคือให้ RS3mini อ่ะ auto calibrate เอง คือแบบ แล้วก็แบบ control ได้สบายๆ เฮ้ย แล้วถามว่าหนักไหม คือหนักแหละ หนักกว่าถือกล้องแหละ ชัวร์ แต่ว่าแบบเนี้ยคือได้ เนี่ย แล้วก็การปรับโหมดก็ปรับตรงนี้ได้เลย มี Memory Mode อยู่ สามโหมด ปึ๊บ อ่ะ แล้วมาดูตอนเก็บนะครับ อย่างที่บอกคือพอมันมีตัวปุ่มล็อกที่ทำให้เห็นได้ชัดเจนนะมันทำให้เวลาเก็บง่าย ประมาณนี้ อ่ะ ล็อกแล้ว ใส่กระเป๋ากล้อง เรียบร้อย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Unbox DJI อาร์ เอส mini สาม น้องใหม่ล่าสุดของ Gimbal ถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับ Vlogger Entry หรือ Intermediate Level มีปัญหาแบบเหมือนเราอะเนาะที่ไม่อยากพก Gimbal หรือว่าพกแล้วมันไม่ไหว อันนี้เป็นตัวที่เราว่า DJI ทำการบ้านมาเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วสำหรับพ่อบ้าน แต่ก่อนเนี้ยวิดีโอทั้งหมดของเราไม่มี gimbal เลย โชคดีที่แบบมือค่อนข้างนิ่ง แล้วก็ถามว่าทำไมถึงมองหา gimbal เพิ่มง่ายๆเลยคือเรนหรือว่าลูกเริ่มเดินเริ่มวิ่ง เพราะฉะนั้นแบบเดิมที่ไปคลิปญี่ปุ่นเนี่ยที่แบบเขาอยู่นิ่งๆ ยังเดินไม่ค่อยคล่องเนี่ยความสงบสุขน่าจะหมดไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่มีตัวช่วยมาแบบนี้เพื่อให้ได้ footage เขาเวลาเขามี activity มีกิจกรรมน่าจะพอตอบโจทย์ได้ ราคาค่าตัวไม่แพงเลยนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นิดๆ ถูกมากถ้าเทียบกับ gimbal ในตลาดทั่วไป ชอบรีวิวแบบนี้ฝากกดติดตามนะครับ Anywherewithyou ทั้ง TikTok YouTube Facebook แล้วก็ Instagram นะฮะ วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ